ไปช้าไปช้า เอ้า เดี๋ยวนะแล้วเขาเป็นลิง หนูเนี่ยเขาไปเป็นลิง เฮ้ยออกจากนอกประตูเขาจะไปยิงประตูถอยออกถอยออก แอมถอยออกนอกประตู เห็นไหมเห็นไหม นะ ชีพนะดูนะดูนะ เห็นไหมครับเขาไม่เข้ามาเห็นไหมครับ การยืนตำแหน่ง เออ เนี่ย เอาไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะเฮ้ย เห็นไหม
บายส่งบอลอะไร
ไปไหนเนี่ย ฝั่งนี้สองฝั่งโน้นหนึ่ง ฝั่งโน้นหนึ่งฝั่งนี้สอง โค้ชอธิบายถูกมันเข้าใจไหมเนี่ย โค้ชก็เริ่มงงตัวเองแล้วนี่ อันนี้เอาบอลไหมลูก เร็วเร็วเร็วจะหมดเวลาก่อน เฮ้ยเฮ้ยบอลห่างเรียบร้อย เตะทิ้งเลย อ้าวหัวหน้าคู่หัวหน้าคู่ หัวหน้าหัวหน้า ตีลังกาตีลังกาหน้าเนี่ย ตีลังกา เอาให้ตีน้องด้วยพ่นเราโดนบ่อย